สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและ เด็กๆโรงเรียนอนุบาลหงษ์ทองที่น่ารักทุกคนนะคะเป็นไงคะเมื่อวานเราเจอกันคลิปเกี่ยวกับอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ความปลอดภัยบนท้องถนนใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ยังมีความปลอดภัยเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับ สัตว์นะคะ ระวังสัตว์มีพิษนะคะ เด็กมีความรู้เดิมมาบ้างไหมคะตอนที่เด็กๆอยู่อนุบาล2เกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะคะที่มีพิษ นะคะแล้วเราก็ยังมีเรื่องที่จะ แยกแยะอีกหลายๆเรื่องนะคะเกี่ยวกับสัตว์นะคะวันนี้เด็กๆลองมาดูนะคะว่าสัตว์นะคะที่มีอันตรายและมีพิษอย่างเช่นสัตว์อะไรบ้างคะที่เด็กๆพอจะรู้จักมีสัตว์อะไรบ้างคะ พอจะนึกออกไหมคะ นึกออกไหมเอ่ย นะคะที่เป็น อันตรายนะคะเน้นความปลอดภัย นะคะเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าทำไมเราถึงจะต้องปลอดภัยจากสัตว์พวกนี้นะคะ ทราบไหมคะมีสัตว์อะไรบ้างถ้าไม่ทราบเดี๋ยวเด็กๆลองดูนะคะ สัตว์อะไรเอ่ยที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆมากที่สุด เวลานอนนะคะ เราจะต้อง ยังไงคะ ต้อง มียากันยุงไว้ฉีดนะคะไม่อย่างนั้นมันก็จะมากัดเรา นะคะ ทราบไหมคะหรือบางบ้าน ไม่มีมุ้งลวด เราก็จะเจอสัตว์ประเภทนี้ นะ กัดเราได้คืออะไรทราบไหมคะ ทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบหรือใครทราบแล้วก็ดูอีกครั้งหนึ่ง จำได้ไหมคะ ยุงใช่ไหมคะอันนี้เป็นภาพยุงนะคะเห็นไหมคะว่าอยู่ใกล้ตัวเราไหมคะนั้นบ้านไหนที่มีมุ้งลวดนะคะยุงก็จะไม่ค่อยเข้ามานะคะแต่ถ้าไม่มีมุ้งลวดนะคะยุงมันก็สามารถอยู่ในที่ต่างๆได้ใช่ไหมคะ หลบซ่อนอยู่ตามที่มืดๆนะคะตามยิ่งที่มี กระถางต้นไม้หรือ ที่เก็บกักน้ำนะคะ ยุงพวกนี้จะเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วยุงนะคะมันก็จะมาทำอะไรเราคะมาทำร้ายเรานะคะมากัดเราฉะนั้น ความปลอดภัยนะคะที่เราจะไม่ให้ยุงกัด นะคะเราจะทำอย่างไรดีคะ นะคะ เวลาทำไมคะเวลาอยู่ในบ้านนะคะเราต้องปิดอะไรคะ ปิดมุ้งลวดนะคะปิดประตูปิดมุ้งลวด เพื่อกันไม่ให้ยุงมันเข้ามาในบ้านเราหรือก่อนที่จะปิดเราจะต้องทำไมคะฉีดยุงนะเอายากันยุงเนี่ยฉีดไล่มันออกไป มันก็จะ ไปมันได้กินยากันยุงมันก็จะหนีเราไปใช่ไหมคะอันนี้สัตว์ประเภทนี้เด็กๆว่า มันมีพิษไหมคะมีพิษนะคะคำว่ายุงนะคะมันก็จะมียุงอยู่สองชนิดยุงอะไรคะยุงลายนะคะยุงลายนี่แหละเป็นยุงที่นำเชื้อ โรคมาสู่เรานะคะ อันนี้เวลามันกัดเราแล้วมันจะใช้อะไรกัดเราเด็กทราบไหมคะ ใช้อะไรคะใช้ปาก ปากของมันเนี่ย เป็นอะไรคะ อันตรายมากเด็กๆเห็นไหมคะลักษณะของมันเนี่ยปากมัน จะเป็นอย่างไรคะแหลมใช่ไหมคะ ปากแหลมใช่ไหมคะเด็กๆฉะนั้นอีตรงเนี้ยสำคัญมากแล้วเวลาที่มันกัดเราเนี่ยมันจะ ปล่อยพิษเข้าไปในตัวเรานะคะเหมือนกับเข็มฉีดยา อันนี้ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีอะไรคะมีพิษนะคะจะทำให้เรา เป็นโรคไข้เลือดออกนะคะแต่ตอนนี้เด็กๆก็ยังไม่ต้องทราบถึงว่ามันทำให้เราเป็น ไข้เลือดออกนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูอีก อะไรคะ ภาพผึ้งนะคะผึ้งก็เป็นอะไรคะ ผึ้งเป็นอะไรคะ เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะคะ มันสามารถที่จะ ให้คุณและโทษเราได้เช่นกันนะคะฉะนั้นเวลาที่ เด็กๆเจอผึ้ง เด็กๆอย่าไปเข้าใกล้มันเพราะว่า มันจะ ต่อยเรานะคะการที่มันต่อยเรามันก็จะเอาเหล็กนะคะผึ้งมันจะมีเหล็กของมันนะคะ จิ้มลงไปที่เนื้อของเรามันก็จะคล้ายๆกับยุงนะคะมันก็จะ จิกเรา นะคะเราก็จะเกิดความเจ็บปวดขึ้นมานะคะแล้วเรามันก็เหมือนกับว่ามันก็จะเอาพิษให้เราแต่ประโยชน์ของมันก็มีเยอะนะคะมันช่วยผสมอะไรคะผสมเกสรดอกไม้และมันก็ยังทำไมคะ เอาไว้ กินน้ำหวานจากผึ้งใช่ไหมคะจากรังผึ้ง ฉะนั้นผึ้ง นะคะ ความปลอดภัยของมันก็คือเวลาที่เราเจอรังผึ้งเราไม่ควรที่จะไปเข้าใกล้มันนะคะมันจะรุมกันมาทำอะไรเราคะต่อยเราใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆลองมาดูอีกสัตว์ที่มีพิษอีกนะคะ และนี่คืออะไรคะเด็กๆทราบไหม ทราบไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ลักษณะมันเป็น ยาวๆแล้วก็มีขนเยอะๆนะคะอันนี้ก็เหมือนกัน ตัวตรงปากมันนี้นะคะ มันก็จะมีพิษ เช่นกันนะคะนี้ความปลอดภัยเราจะไม่เข้าใกล้มันถ้าเราเจอมันเราจะต้องทำอะไรคะ หนีมันหรือว่าบอกผู้ใหญ่นะคะว่าตัว อะไรถ้าเราไม่รู้จักนะคะอย่าไปเข้าใกล้มัน อันนี้พิษของมันก็ร้ายแรงมากเวลาถ้ามันได้ต่อยเราเข้าไปแล้ว โดนสัมผัสกับเนื้อเรามันก็จะปล่อยพิษเข้าไปในร่างกายของเรานะคะแล้วก็ทำให้เราเจ็บปวดนะคะก็เกิดอันตรายขึ้นกับเราฉะนั้นความปลอดภัยเราอย่าเข้าไปใกล้มันนะคะพยายามหนีให้ห่างมันนะคะพวกนี้มีพิษเหมือนกันนะคะและเด็กเรามาดูอันนี้อีกนะคะ นี่คืออะไรคะ อะไรคะงูใช่ไหมคะงูก็เป็นสัตว์ที่มีพิษแต่งูบางชนิดก็ไม่มีพิษนะคะอย่างเช่นงูเขียวนะคะตัวมันเขียวๆเนี่ยมันจะไม่มีพิษแต่งูอีกหลายร้อยชนิดมันก็มีพิษฉะนั้น เพื่อความปลอดภัยนะคะเด็กๆอย่าเข้าไปใกล้มันนะคะถ้าเจอเราก็ต้องหลบหนีให้ห่างไปหรือถ้าเราพบเราเจออยู่ในบ้านของเราเราต้องรีบ บอกผู้ใหญ่นะคะทันทีว่า เจองูอยู่ที่ส่วนไหนของบ้านนะคะ จะได้ให้ผู้ใหญ่เขามาช่วย ดูให้งั้นเด็กๆไม่ใช่ไปจัดการกับงูเองนะคะ งูเพราะเราเป็นเด็กเราไม่ทราบว่างูชนิดไหนที่มีพิษและงูชนิดไหนที่ไม่มีพิษนะคะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเด็กๆไม่ควรที่จะไป ไปจับมันหรือว่าไปเอาไม้ไปเอาอะไร โยนใส่มันนะคะเราต้องหนีจากสัตว์พวกนี้ให้ห่างไกลนะคะนี้สัตว์แต่ละชนิดเด็กๆทราบไหมคะว่า เขาเรียกเป็นอย่างไรคะในลักษณะนามเขาเรียกเป็นตัวนะคะอย่างนี้งูหนึ่งอะไรคะงูหนึ่งตัว อันนี้ตะขาบหนึ่งตัว ผึ้งหนึ่งตัว ยุงหนึ่งตัวใช่ไหมคะอย่าลืมนะคะที่ขวัญบอกว่าสัตว์นะคะ ลักษณะนามเป็นตัวฉะนั้นสัตว์มันก็จะมีสิ่งที่แยกไปอีกหลายเรื่องด้วยกันนะคะอันนี้วันนี้เรา มาทำความรู้จักกับ สัตว์มีพิษที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองดังนั้นวันนี้เด็กๆลองมาดูนะคะว่า ภาษาอังกฤษนะคะบางคำเด็กๆก็เคยผ่านมาบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเด็กๆคะเรา มารู้จัก คำภาษาอังกฤษคำว่ายุงสักนิดหนึ่งนะคะ
Mosquito.
ยุง
Mosquito.
ยุง
Mosquito.
ยุง
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะ ภาษาว่าอย่างไรแล้วก็แปลว่าอย่างไรวันนี้เด็กๆลองมาสะกดภาษาไทยนะคะ คำว่ายุงนะคะเด็กๆจะได้เห็นคำว่ายุงมีพยัญชนะอะไรสระอะไรนะคะตัวสะกดอะไร เด็กๆสะกดตามครูเลยนะคะ ยอ อุ งอ ยุงอีกครั้งนะคะยออุงอยุงนะคะวันนี้เราลองมาฝึกสะกดนะคะวิธีสะกดภาษาไทยเด็กๆก็ พูดพยัญชนะตัวแรกก่อนนะคะแล้วตัวคำว่ายุงยอแล้วก็มาลงด้วยสระอุแล้วมาตราตัวสะกดก็คืององูยออุงอยุงนะคะ แต่นี้ลองมาดู เด็กๆมาดูจาก คำ ภาษาอังกฤษ คำว่าผึ้ง
B.
ผึ้ง
B.
ผึ้ง
B.
ผึ้ง
เห็นไหมคะเด็กๆได้ยินชัดแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมนะคะเปิดคลิปแล้วก็ฟังหลายๆครั้งได้อันนี้มาลองภาษาไทยนะคะวันจะนำสะกดภาษาไทยนะคะคำว่าผึ้งเห็นไหมคะพยัญชนะ ตัวแรกคือผออะไรคะผอผึ้งผอ อึ งอผึงไม้โท พึ่งนะอีกครั้งนะคะผอ ผอคือผอพึ่งนะคะผอ อึ งอผึงไม้โท พึ่งนะคะอันนี้ การสะกดนะคะอย่าลืมเราพูดถึงพยัญชนะต้นก่อนแล้วก็ตามด้วยสระอือแล้วก็ งองูนะคะตัวสะกดผออึงอผึงไม่โทพึ่งมาดูโทที่หลังนะคะ ค่ะเดี๋ยวเด็กๆลองมา เด็กๆมาดูคำนี้นะคะ
Centipede.
ตะขาบ
Centipede.
ตะขาบ
Centipede.
ตะขาบ
เด็กๆได้ยินแล้วใช่ไหมคะและนี่เราลองมาสะกดภาษาไทยคำว่าตะขาบนะคะก็ ตอคือตออะไรคะตอเต่าตอ อะ ตะ ตออะตะ ขออาบอขานี่นะคะขอพยัญชนะต้นสระอาตัวสะกดคือบอ นะคะอ่านว่าตะขาบนะคะไปทีละตัวนะคะตออะตะ ขอ อาบอขาอ่านว่าตะขาบนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ ตัวสุดท้ายว่าอย่างไร
Snake.
งู
Snake.
งู
Snake.
งู
นะคะเด็กๆก็ได้ยินแล้วใช่ไหมคะทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะคะการฟังเสียงแล้วก็คำแปลทีนี้เด็กๆมาดูการสะกดภาษาไทยนะคะ อย่างเช่นงู นะก็มี พยัญชนะต้นแค่ตัวเดียวง่ายๆกับสระง่ายๆก็คือสระอูใช่ไหมคะ สระอูลากลงมาก็งออะไรคะงออู งู นะคะงออูงูยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะคำนี้เป็นคำเดียวเลยงออูงูนะคะเป็นคำเดียวนะคะฉะนั้นวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ถึง คำศัพท์4คำใช่ไหมคะ แต่อันนี้เด็กๆก็คงจะชินนะคะเพราะว่าคำว่า snake นี่พวกนี้เด็กๆก็เคยเรียนมาบ้างแล้วนะคะนั้นเด็กๆลองมาดูนะคะวันนี้ วันนี้เจอเด็กนักเรียนคนนี้อีกแล้วใช่ไหมคะ แต่นี้ลองดูนะคะเด็กนักเรียนคนนี้จะตอบคุณครูได้ไหมเอ่ยนะคะจากการที่เราเรียนรู้เรื่องสัตว์มีอะไรคะสัตว์มีพิษนะคะมันยังมีอีกเยอะนะคะแต่ตอนนี้เด็กๆก็เรียนรู้สิ่งที่สัตว์ที่เรามองเห็นอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ
มีพิษ
บางที เราจะเห็นอยู่ตามบ้านของเราเองใช่ไหมคะสัตว์พวกนี้ อยู่ใกล้ตัวเรานะนี้ลองมาดูนะคะว่า คำถามที่ครูขวัญจะถามในวันนี้นะคะก็ไม่ไกลตัวอีกนะคะอย่างเช่นคำว่า ผึ้งนะคะ ครูขวัญจะถามนักเรียนคนนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆคอยดูนะว่าเด็กนักเรียนนี้จะตอบถูกไหมนะคะ
อันนี้เอาตรงนี้
นะคะ
ช่วย
ผึ้งนะคะผึ้งมีกี่ขา อุ๊ยอยากรู้ทำยังไงเอ่ย
เด็กๆมาช่วยคุณน้องนับกันนะคะว่าผึ้งนะมีกี่ขาเด็กๆพร้อมแล้วนับเลยนะ1 2 3 4 5 6โอ้
โห
มี6ขานะคะเด็ก
เก่ง มากค่ะแล้วเราใส่เลขอะไรคะ
ๆใส่เลข6ลงไปเลยค่ะ
เลข 6นะคะตอนนี้คำถามต่อไป ถามว่า ผึ้งมีขากี่คู่ นับยังไงคะลอง
เด็กๆคะช่วยคุณน้องนับเลยนะว่ามีกี่คู่นับพร้อมกัน1คู่2คู่3คู่เด็กๆมีกี่คู่คะเหมือนคุณน้องไหม3คู่ค่ะ
สิคะ คู่ เก่งค่ะ ดังนั้นเด็กๆค่ะคำว่าคู่เนี่ยเด็กลองนึก ดูนะคะว่าอะไรที่เรียกเป็นคู่ได้บ้างนะคะมันมีคู่กับคี่ใช่ไหมคะเราเคย แยก ตัวเลขแล้วใช่ไหมอะไรเป็นคู่อะไรเป็นคี่แต่นี้ลองมาดูที่ว่าที่ขวัญถามเนี่ยเป็นคู่อย่างเดียวนะคะ จากสัตว์นะคะหรือสิ่งของก็ยังมีอีกฉะนั้นวันนี้เราลองมาดูสักนิดหนึ่งทีนี้ดูคำถามที่สองนะคะ ยุงมีกี่ขาเอ่ย
เด็กๆขาช่วยคุณน้องสิมองเหมือนกันไหมว่ามีกี่ขา มองนะคะยุงนับพร้อมกันเลยค่ะอันนี้แค่ถามไหม1 2 3 4 5 6ค่ะ 6ไหมคะ
โอ้เก่งมากค่ะเห็นไหมคุณครูขวัญกำลังดูอยู่เลยว่าเด็กนักเรียนคนนี้จะชี้ถูกไหมถ้าถูกนะคะทั้งหมดมีกี่ขาคะ
6ขาค่ะ
เด็กนักเรียนคนนี้ชี้ว่ามี6ขานี่คำถามของครูขวัญเหมือนเดิมถามว่ายุงมีขากี่คู่
เด็กๆก็มาเหมือนเดิมค่ะช่วยคุณน้องเลย1คู่ข้างนี้2คู่ข้างบน สามคู่สามคู่ค่ะ
เก่งมากค่ะแสดงว่าสังเกต ออกนะคะว่าตรงไหนที่จะเป็นขาของยุงใช่ไหมคะฉะนั้น คำว่าคู่ ใช่ไหมคะมีอะไรที่เป็นคู่บ้างไหนนอกจากยุงและผึ้งยังมีอะไรอีกคะทั่วๆไปที่เป็นคู่
เด็กๆคะอะไรนะที่เป็นคู่ เด็กๆดูไม่ใช่สัตว์มีพิษก็ได้ใช่ไหมคุณครู
ใช่ค่ะ
ไก่ มีเป็นคู่ไหมมีขาหนึ่งคู่ มีสองขาถูกไหมคะเด็กๆสุนัข
ใช่ค่ะ
กับแมวครูขวัญสุนัขกับแมวเหมือนกัน
อะไร เหมือนกันนะคะมีขาเป็น
สุนัขมีสี่ขา แต่มีกี่คู่นะ หนึ่งคู่
นะคะ
สองคู่เห็นไหมคะเหมือนกันแมวก็เหมือนกันนะแมวก็มีสี่ขา
อ่า
แล้วก็มีกี่คู่นกหนึ่งคู่ สองคู่สองคู่เหมือนหมาเลย
ใช่ไหมคะอันนี้ เราลองมาช่วยกันนึกอีกนะคะครูขวัญจะทาย เรามาโรงเรียนเราใส่อะไรมาคะแต่งชุดเครื่องแบบ
เด็กๆช่วยพี่น้องคิดสิตอบถูกไหมเราใส่อะไรมา
อะไรใส่มาคะ
ที่มีสองข้าง
อะไรคะ
อะไรคะ ข้างซ้ายข้างขวา
อะไรคะ
ลองอะไรคะ
อยู่ข้างล่าง
ลอง
อยู่ข้างล่างของตัวเราคืออะไรคะ
อยู่ข้างล่าง ลองอะไร
รองอะไรคะ
เร็วเร็วรองเท้าค่ะ
รองเท้าใช่ไหมคะรองเท้าอยู่ส่วนล่างของร่างกายแล้วใช่ไหมคะเพราะเราต้องใส่มาใช่ไหมคะเครื่องแบบนักเรียนก็ต้องมีรองเท้าและนอกจากรองเท้าแล้วยังมีอะไรอีกคะที่ต้องเด็กๆคะเรามาดูใบงานนะคะวันนี้ครูขวัญมีใบงานมาให้เด็กๆอันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะคำว่าเหมือนกันนะคะคำว่าเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะสัตว์อย่างเดียวนะคะยังมีสิ่งต่างๆอะไร ที่เหมือนกันได้อีกเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแต่วันนี้เด็กๆเรียนเรื่องของความปลอดภัยจากสัตว์มีพิษใช่ไหมคะแต่วันนี้เราลองมาดูคำว่าเหมือนกันไม่ยากใช่ไหมคะอะไรเหมือนกันก็ให้เด็กๆจับโยงนะคะอันนี้ครูขวัญไม่ต้องแนะนำแล้วนะคะเด็กๆนั่งพิจารณาเอานะคะอ่านคำสั่งตามครูนะคะนะ อันนี้หน่วยความปลอดภัยเรื่องระวังสัตว์มีพิษนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่สัตว์ มีพิษที่เหมือนกันนะคะคำว่าเหมือนง่ายมากแล้วใช่ไหมคะอ้าวเด็กๆทีนี้วิธีทำครูขวัญจะแนะนำวิธีทำไม่ใช่เด็กๆโยงอันนี้ ดูภาพนี้แล้วเด็กก็กระโดดมาภาพนี้แล้วกระโดดมาภาพนี้เด็กๆจะเกิดความสับสนนะคะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆทำเด็กๆอย่าลืมนะคะเด็กๆเริ่มจากงู แล้วก็ผึ้ง แล้วก็แมลงป่องนะคะแล้วก็ตะขาบแล้วก็ยุงนะคะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆทำแบบประเมินเนี่ยที่ผ่านๆมา ครูขวัญไม่ได้ พูดถึง น้องรุ่นนี้นะคะแต่ที่ผ่านๆมาก็ยังมีน้องบางคนนะคะ บางคนยังไม่เข้าใจการทำงานนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะภาพแรกก่อนมองจากซ้ายแล้วก็ไปขวานะคะให้จับคู่ให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาดูภาพที่สองพอจับคู่เสร็จแล้วเราก็มาดูภาพที่สามนะคะจับคู่เสร็จแล้วเราก็มาดูภาพที่สี่พอภาพที่สี่จับคู่เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูภาพสุดท้ายอันไหนเหมือนกันอันนี้คิดว่าไม่ยากเลยเพียงแต่ครูขวัญจะมาแนะนำวิธีการทำงานนะคะไม่ให้อย่างที่ขวัญพูดว่าพอภาพงูเสร็จแล้วเด็กๆก็กระโดดมาตรงนี้แล้วก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็สับไปกลับมาเด็กๆทราบไหมคะว่าเวลาทำแบบประเมินเนี่ยเด็กๆหลงลืมได้นะคะบางคนน่ะเล่นแบบนี้เวลาที่คุณครูตรวจนะแบบประเมินของเด็กๆเนี่ยอุ๊ย เด็กๆทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมลืมไปได้ฉะนั้นเวลาที่เด็กๆเรียนแล้วนะคะหลังจากการเรียนแล้วครูขวัญก็จะมีแบบประเมินให้เด็กๆได้ทำกันใช่ไหมคะครูขวัญก็จะเดินดูทุกคนว่าทุกคนใช้วิธี เด็กๆจะใช้วิธีข้ามไปข้ามมาใช่ไหมคะกระโดดไปกระโดดมาฉะนั้นครูขวัญขอแนะนำการทำงานเลยนะคะให้เป็นนิสัยเลยนะคะจากภาพ บนนะคะจับคู่เสร็จแล้วก็กลับมาภาพที่2มาภาพที่3ภาพที่4จนหมดนะคะมันจะได้ไม่งงนะคะแล้วก็ไม่หลงข้อด้วยนะคะถ้าเด็กๆมีตัวเลขข้างหน้าเนี่ยนะคะข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4บางคนก็จะทำข้อ1กระโดดไปข้อ4แล้วก็กลับมาทำข้อ3อย่างนี้มันไม่ถูกนะคะเอาเป็นว่าเด็กๆไล่จากข้างบนลงมาเลยนะคะจนจบ นะคะวันนี้ก็คงไม่ยากใช่ไหมคะก็ขอเพิ่มเติมถ้าเด็กอยากระบายสีนะคะอยากให้สีสันสวยงามครูขวัญก็ไม่ว่านะคะอยากจะตกแต่ง สัตว์ที่ขาวๆให้มันมีสีสันขึ้นมาก็ได้นะคะ ดังนั้นเวลาการทำงานก็ขอย้ำอีกนิดนึงตอนทำงานอย่าลืมเขียนอะไรก่อนคะอย่าลืมเขียนชื่อนะคะทำเขียนชื่อเสร็จแล้วก็ มาทำงานให้เสร็จแล้วก็มาประเมินตนเองนะคะการทำงานทุกครั้งต้องมีการประเมินตนเองถ้าเขาให้ใบมา ประเมินที่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเข้าใจมากน้อยขนาดไหนเราก็ติ๊กลงไปนะคะ ดังนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่นะเด็กๆจะต้องทำทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะทำอะไรมีการประเมินให้แบบประเมินมาเด็กๆก็ประเมินตนเองนะคะอย่างคุณครูก็ประเมินเด็กๆอยู่แล้วนะคะในเรื่องอื่นๆอันนี้เราก็ลองประเมินตนเองในการทำงานชิ้นนี้นะคะดังนั้นวันนี้ครูขวัญก็ขอจบในเรื่องของอะไรวะสัตว์นะคะความปลอดภัยนะ ระวังสัตว์มีพิษใช่ไหมบอกแล้วใช่ไหมคะว่าการระวังสัตว์มีพิษนะคะให้ปลอดภัยก็คือไม่เข้าไปทำไมคะไม่เข้าไป ยุ่งไม่เข้าไปเล่นกับมันหรือว่าเอาอะไรไปแย่มันไปตีมันนะคะไป รบกวนมัน เราหนีให้ห่างแล้วก็ไปรีบบอกคุณแม่นะคะถ้ามีสัตว์ประเภทนี้เข้ามาในบ้านเรานี่เราไม่ต้องไปจัดการนะคะมันจะเกิดอันตรายกับตัวเรานะคะดังนั้นเราให้ปลอดภัยในเรื่องของสัตว์พิษเราก็อย่างที่ขวัญแนะนำนะคะไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่อย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดนะคะ ค่ะวันนี้เรื่องความปลอดภัยนะคะระวังเรื่องสัตว์มีพิษเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเจอกัน ต่อนะคะเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับอะไรนะคะในสัปดาห์นี้เราก็ยังไม่หมดในเรื่องของ ความปลอดภัยในด้านต่างๆนะคะวันนี้ครูขวัญก็ขอจบนะคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย